สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดพลอย อัยดาประกาศตัดสินใจขายรถหรู 5.5 ล้าน ในวิกฤตโควิด -19 ต้องบอกว่าสิ้นสุดการรอคอยเมื่อคุณพ่อคุณแม่ป้ายแดงอย่างพิธีกรนักแสดงชื่อดังกันต์กันตถาวรพลอย อัยดานั้นได้โพสต์ต้อนรับทายาทน้องพร้อมเป็นครั้งแรกหลังภรรยาสาวคลอดลูกเมื่อไม่นานมานี้และล่าสุดพลอย อัยดาประกาศตัดสินใจขายรถหรู 5.5 ล้าน ในวิกฤตโควิด -19 โดยงานนี้สาวพลอย อัยดานั้นก็ได้โพสต์ระบุข้อความว่า #ขายค่ะ #สภาพนางฟ้า #เหมือนได้ของใหม่จริงๆ #แต่ในราคามือสอง #หาไม่ได้อีกแล้วรถสภาพดีสุดๆราคานี้ #บอกเลยใครหาอยู่รีบจัดค่ะ #คุ้มแน่นอนขับรอหล่อสวยๆเปิดประทุนรับลมชิวๆ Porsche Boxster 718 #รถออกศูนย์ AAS ปี 2018 ซื้อประกันเพิ่มมีประกันศูนย์อีก 3 ปีรถบ้านจอดเก็บวิ่งน้อยมากเหมือนได้รถใหม่จริงๆนะวิ่ง 6,000 โลชุดแต่งจัดเต็มพวงมาลัยเบาะล้อแม็กซ์ 20 สีไทเทเนียมส่งตรงจากอิตาลีเบาะแดงดำสปอร์ตกล้องเซ็นเซอร์หลังขึ้นจอ LED ใส่แผ่นซับเสียงภายนอกที่ประตูสองข้างเคลือบแก้วบวกแรปสายกันรอยรอบคันขาย 5.5 ล้าน ซื้อมาจบที่ 7.9 ล้านประหยัด 2.4 ล้าน คุ้มๆจุกๆขอคนสนใจจริงๆมารับไปดูต่อนะคะท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก T-News ขอบคุณครับ